Samsung Galaxy A26 5G ทดสอบแล้วบน Geekbench น่าจะใช้ชิป Exynos 1280 มีรายงานว่า Samsung เนี่ยกำลังเตรียมพัฒนาสำหรับสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นและระดับกลาง ในตระกูลซีรีส์ A อีกหลายรุ่นเลยครับ หลังจากเปิดตัว Galaxy A16 5G แล้วก็ 4G ไปก่อนหน้านี้ รวมถึงภาพหลุด Galaxy A36 5G และล่าสุด A26 5G ที่ถูก test บน Geekbench โดยรหัสหมายเลข SM-A266B พร้อมยืนยันนะว่ารุ่นนี้รองรับ 5G ด้วย นอกจากนี้ในส่วนของแรมบนรุ่น test เนี่ยจะอยู่ประมาณ6 จิกก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลาง ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ แต่ก็หวังว่า Samsung เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้กล้องหน้าแบบเจาะรูสักที หลังจาก Galaxy A25 รุ่นปีก่อนเนี่ยยังใช้เป็นรอยบากทรงตัว U อยู่เลย ส่วนทางด้านถ่ายภาพเนี่ยแม้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่า A26 เนี่ยจะใช้กล้องแบบนี้ แต่ถ้าดูย้อนกลับมาที่ A25 รุ่นปีที่แล้ว ซึ่งเป็นกล้องหลักเนี่ยความละเอียดประมาณ 50 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่า Samsung เนี่ยยังใช้กล้องเซตนี้อยู่ครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็น่าจะยกตัวเดิมมาเลยก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ด้วยเช่นกัน ในขณะที่ซอฟต์แวร์รุ่นที่ถูก test มาพร้อม Android 15 ที่หวังว่าจะสนับสนุนยาว 6 ปีเหมือนกับรุ่นน้อง A16 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ภาพที่โชว์อยู่นี้เป็น A25 นะไม่ใช่ A26 อันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างเฉยๆครับ